สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่พามาเบิ่งสระนาอีกท่งหนึ่ง แต่ว่าอยู่ไกลกันปานใดดอก ข้ามนาท่งหนึ่งมา สองไฮ่นี่ล่ะ ข้ามกันมา สองไฮ่นานี่ นี่มาพามาเบิ่งบอน บอนอยู่สระ อยู่สระ บ่รู้ว่าสิมีบ่บอนด่าง <laughs> พามาเบิ่งบอน มาเบิ่งว่ามีบอนด่างบ่พี่น้อง โอ้ย กล้องก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย ติดๆ ขัดๆ กล้องก็ได้ มาพามาย่างมา ออกมาทางนี้ พวกเขาเจ้ากำลังอัดเฟืองพี่น้อง โอ้ รถอัดเฟือง กำลังอัดฟาง ไปพี่น้องไปเบิ่ง ไปดูบอน ว่าจะมีบอนสีไหม มาชมท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง มาฝั่งนี้จึงเห็นชัดพี่น้อง มีบอนด่างบ่ด่าง พี่น้องเบิ่ง มีบ่บอนด่าง คือว่ามีของมีราคา <laughs> นั่นน่ะพี่น้อง หลายอยู่ เดี๋ยวหาเบิ่งกัน บอนธรรมชาติ บอนหวานพี่น้อง เอาไว้กิน ลำบักใหญ่เลย ลำงาม ลำใหญ่ ลำงาม ลำใหญ่ ลำสวย ลำ แกงสองสามลำก็อิ่มแล้วพี่น้อง ลำใหญ่ พี่น้องเบิ่งซอยแหน่ มีบอนด่างบ่ บ่มีซ้ำแล้วเนาะ <laughs> วาสนาบ่มี สิได้บอนด่างนำเพิ่นดอกเนาะ หลายเลยพี่น้อง เต็มสระเลย บอนด่าง บอนไม่ด่าง <laughs> บอนหวาน เต็มสระเลยพี่น้อง ปลาก็มีในสระ บอนจอมแจมจอมแจมอยู่ แต่สิบ่มีปลาใหญ่ดอก นี่บ่พี่น้อง เบิ่งให้แหน่ มันด่างดอกเนาะ มันด่างบ่พี่น้องนี่ ด่าง มันด่างให้มันนั่น บ่สบาย มันบ่สบาย มันก็เลยเป็นแมงเจาะแมงหยังไปซั่น เอาละ <laughs> คลิปนี้พาพ่อพี่น้องมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา มาเบิ่งบอนอยู่สระพี่น้อง บ่มีดอกบอนด่าง วาสนาบ่ได้ดอกบอนด่างพี่น้องเอ้ย พุ้นละทุ่งนา พุ้นละ พุ้นละเฮือน พาควายสองตัวไปละเฮือน ทิวทัศน์ ทุ่งบ้านนาบ้านทุ่ง มีหยังล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่แบบนี้ล่ะ ปลอดโรค ปลอดจากโรค อยู่แบบบ้านๆ อยู่แบบสบายๆ ปลอดโรค ปลอดภัย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ล่ะพี่น้อง นี่ต้นตะแกพี่น้อง บ้านข่อยเอิ้นต้นแก แต่ว่าคนไทยเขาเอิ้นต้นตะแกบ่ ตะแกเนาะ ตาแกหรือตะแกนี่แหละ ต้นบักใหญ่เลยพี่น้อง ต้นนี้ว่ามันจะเกิดก่อนข่อยไปนี่พี่น้อง <laughs> เกิดมาก็เห็นโลดแม่นี่ ข่อยก็ 50 กว่าปีแล้วเนาะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ เลยจ้า สวัสดีจ้า